สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน วันนี้โอ๊ตพามาทำเมนูง่ายๆอีกแล้ว ไข่ขยี้กุ้งคั่วพริกเกลือนะครับทุกคน ส่วนผสมเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะจ๊ะ เมนูง่ายๆเลย แล้วก็กินอร่อยด้วยทุกคน มา ใส่น้ำมันลงไป เอากระเทียมนะครับ ลงไปผัดนะครับ หรือลงไปเจียวนั่นเอง แล้วเราก็จะตักขึ้นมานะครับ ขึ้นมาพักไว้ก่อนบางส่วนนะ มา เราก็ตอกไข่ใส่ลงไปเลย ถ้ากินหลายคนก็ใส่หลายใบได้นะครับทุกคน โอ๊ตใส่ไปสามใบแล้วกันเนาะ กำลังดีเลยเห็นไหม เดี๋ยวรอสักแป๊บนึงเราจะขยี้ไข่เลยนะครับ นี่นะ ให้ไข่เขาเริ่มเซ็ตตัวเราก็เริ่มขยี้แล้วทุกคน โอ๊ตจะทำให้มันสุกนะ วันนี้จะทำแบบรวนแบบแห้งๆ นี่เลย เราขยี้ขยี้ไปเลยทุกคน หลายๆคนก็คงกินกันบ่อยเนาะ ไข่ขยี้ นี่เลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาใส่กุ้งนะครับทุกคน ไข่เขาเริ่มสุกแล้วเห็นไหม เราแหวกช่องไว้สักนิดนึงตรงกลางนะครับ แล้วก็เอากุ้งนะครับ ที่เราทำความสะอาดล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็สักแป๊บหนึ่งผัดไปเรื่อยๆนะครับ มาผัดกุ้งไปเรื่อยๆเลยทุกคน ทำง่ายแล้วก็กินอร่อยด้วยทุกคน แต่ถ้าเด็กๆกินก็คงไม่ต้องใส่พริกอะ เพื่อนๆไม่ต้องใส่พริก ก็คือทำไข่ขยี้อย่างเงี้ย ปรุงรสคล้ายๆกันเลย ก็ไม่ต้องใส่พริกอย่างเดียว ซีอิ๊วขาวนะครับ ฝาเขียวนะครับ น้ำมันหอยนะครับ เราไม่ต้องใส่เยอะนะ เขามีรสอร่อยอยู่แล้ว ไข่กับกุ้ง นี่เลย แล้วก็ผงนัวนิดหน่อย ใส่ลงไป แล้วก็ผัดผัดสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เอากระเทียมที่เหลือนะครับ ลงไปคลุกนะครับทุกคน นี่เลยตามด้วยพริกจินดาแดง อันนี้ผู้ใหญ่ทานแล้วก็ใส่พริกลงไป แล้วก็คลุกคลุกผัดผัดนะครับ ให้เขาเข้ากัน ชิมสักนิดหนึ่ง ถ้าถูกใจใช่เลยนะครับ ก็โรยลงไปเลยนะครับ ต้นหอมซอย แล้วก็คลุกให้เขาเข้ากัน เห็นไหม รวนๆแห้งๆ ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะ แห้งๆ แล้วก็เราจะไม่เน้นแฉะนะครับทุกคน นี่ชิมอีกรอบนึง ถูกใจไหม ถูกใจแล้วก็ตักใส่จานเลย เราก็จะได้แล้ว ไข่ขยี้นะครับ ไข่ขยี้กุ้งคั่วพริกเกลือนะครับทุกคน เกือบจะพูดผิดแน่ทุกคน เขาชื่อยาวไปนิดนึง โรยลงไป แค่นี้เราก็จะได้แล้วนะครับทุกคน ขอตัวไปทานก่อนนะทุกคน ขอบคุณนะครับที่รับชมและติดตามนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับทุกคน สวัสดีครับ